ตรงนี้มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
เลิกกี่โมงครับคุณเสือ
ประมาณเจ็ดโมงอะมาเล่นได้แล้วครับ แต่ว่าเลิกอีหลีอะเก้าโมง แล้วก็เพลพระเลย
ก๋วยเตี๋ยวแบบไหนครับต้มยำ ครับผมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีครับผมคุณตา
ครับ
ทำอะไรเนาะ
ทำไมคลองคลองกิ้งก่า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปทางไหนเนาะ
จะพาพี่หนุ่มออกเดินครับ
โอ้ออกเดินดีแล้วครับ <laughs> จะไปทางไหนครับ
ว่าจะไปทางสักการบินไทยมั้งวันนี้หรือว่าไงคุณพ่อรุ่น
จากการบินไทยแล้ววิวสวยตอนนี้
ไอ้ไอ้โทษพูด
เป็นไงนอนนี่รรู้สึกเป็นไงบ้างครับควานขัน
ก็ ก็ ยังไงล่ะก็
ดี
ก็รู้สึกดีครับ มันจะมารู้สึกตอนที่เขาจะไปอยู่บ้านนี่เลยครับนี่
คิดถึงเขา
คิดถึงเขา
โอ้ธรรมดาแหละครับ
จะตามก็ได้
ก็ไปหาเขาบ่อยๆเลยเนาะ เป็นไรครับ ไปหาเขาบ่อยๆแล้วเนาะ
น้องน่ารัก
รู้สึกว่า เขาอยู่นี่รู้สึกว่าเขาเหมือนจะมีความสุขเนาะ
ลองกินครับวันนี้ลองตีสองเลยครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยนะ
ตีสองหนุ่มสุรินทร์ร้องเชือกเดียวแป๊บซี่เราไม่ร้อง
ไม่ ไม่ต้องอันนี้หรอกมั้งขนาดนั้นแล้ว
โอ้ตีสอง
โอ้
ก็ลุกขึ้นมาเอายาให้เขาเอายาเสร็จเงียบทีนี้
ครับ
พอมาตีห้าแป๊บซี่เขา
ต่อ หนุ่มสุรินทร์เสร็จแป๊บซี่ต่อโอ
เออแป๊บซี่ต่อตีห้าตรงเป๊ะเลยแป๊บซี่
้ เป๊ปซี่นี่ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ตลอดเลยครับตีห้า
ตีห้า
โอ้เฮ้ย นี่จีน่าครับตัว
ไอ้
แล้วจีน่าให้โน่ลอยไหม
ไอ้น้ำตาอะไร
ผมดักแน่เลยว้าวผมดักเลย
ต่ออะไรเขาถ่ายเปิดคลิปยัง
คุณตาเกตนี่หายหายควานขันไม่ได้เลยนะ
ขาดเธอไม่ได้
อย่ากันว่าเชิญ
ฮะ
ขาดเธอไม่ได้
ขาด
คุณพ่อรุนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวคุณตาเนาะ
บ้า
ผมว่ากลัวก็ดีเหมือนกันนะครับ
ทุน ทุน ทุน
โอเค
โอ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยคุณตานั่งกันนะนี่
ทุน
โอ้ยอย่าว่าแต่คุณตาเขา
ทุนทุนไอ้ว่ามันทีเด้
โอ้คุณตาทำไมวะเยอะจังคุณตานี่
สูง สูงสูง
สูงก็ไม่สูงให้เลย
อยู่คนเดียวอย่าทำอย่างนี้นะคุณตานะ
โอ้อยู่คนเดียวนอนล้นนอนล้น ลุก เอ้าไอ้กี่นาย
สูงครับสูง
เฮ้ย เอ้า
ลูซี่ไปด้วยนะ
เล่าฮะ แสงสะเลยเหรอ ฮะแสงสะเลย เอานุ่มนะ
ใครซอดาบื้มแล้วเลยฮะ
อืม โอ้ หนุ่มตะโมตะมินี่
ลงหมดแล้วนี่
ตะโมตะมิจริงๆครับหนุ่มรอเนี่ย
โอ้ยเอา
แบบซี่นี่
พอเที่ยวนะต้องใส่เคยนอนไหม อู้
หน้าเพ้อเปี้ยๆเลยโทรศัพท์ให้
ฮะ
ช่วงจังหวะรู้ฮะ
ลืมลืมเรื่องอะไรนี่ลุงคุณตาเกทำอะไรเนี่ยคุณตา
ขวาผิด กุตาเกตขวาหูผิด
สองครั้งแล้วนะคุณตา
ตาดองแล้วให้สัก
อย่าบ่อยนะอย่างนี้นะ
ไม่บ่อยแล้ว
มานี่มา มาแล้วมามา
เอาไม่ได้ไปกับเขาแล้วนี่
ไปครับเดี๋ยวเอาโซ่มาเก็บนี่ก่อน
อ๋อ
เอานี่มา คุณพ่อรุนนั่งหัวเราะเลยนะครับ คุณพ่อรุนนั่งหัวเราะเลย
ขวาหูผิดนะครับ
โอ้โหชีวิตเปลี่ยนอีกละ
มันลงเที่ยงคืนเนี่ยเหรอพี่หนุ่มสุรินทร์นี่ จะเป็นจาพนมก็ไม่บอก
โอ้ใครจะกล้าเป็นเจ้าพนมหนู
ครับผม มาแล้วครับ
มาดูพื้นที่ก่อนพรุ่งนี้ค่อยมา
พื้นที่อะไรครับ โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยว
บัวบานแล้วค่ะ แต่ว่าเปิดพรุ่งนี้เช้านะคะ
อืม
โอ้
นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพาพี่หนุ่มมาร่วมงานด้วยนะคะ แต่ว่าไม่มีชุดโลกับเขาค่ะ
ผมมีครับ
ทองใบ
ผมผมมีให้ยืมครับ
ยืมของปู่ทองใบดีกว่า
โอ้ โอเคครับ
กินเลยกินเลยกินเลย
พรุ่งนี้มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
เลิกกี่โมงครับคุณเสือ
ประมาณเจ็ดโมงอะมาเล่นได้แล้วครับ แต่ว่าเลิกอีหลีอะเก้าโมง แล้วก็เพ่นพระเลย
ก๋วยเตี๋ยวแบบไหนครับ ต้มยำ
ต้มยำครับต้มยำครับ
อ๋อ
ต้มยำ เสือคะแล้วแล้วเลี้ยงว่ากินตอนเช้าหรือตอน
ตอนเพลเพล ถึงไหมล่ะถึงไหมล่ะ
ก็มา มาทดสอบก่อนใช่ไหม
เอาเลย นาฬิกาไปให้
มาดูสถานที่
เย้
อืม มามาจับจองพื้นที่ก่อนนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวแขกเยอะ
เรามีพญามาครับพญามา เขาไม่พูดไม่จาเลยครับวันนี้
ครับผม มาแล้วครับ สองเพื่อนซี ดูพี่หนุ่มเดินสิครับ เอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับ โอ้ ก็พี่เป๊ปซี่จะเป็นพี่พี่หนุ่ม ประมาณปีหนึ่งนะครับ พี่เป๊ปซี่ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ พี่หนุ่มประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละครับ โอ้ ยังรอครับ เป๊ปซี่เท่าไหร่ ฮะ เป๊ปซี่สิบเก้าบ่ อายุไหม สิบเก้าพี่หนุ่มสิบแปด พี่หนุ่มเท่าไหร่สิบแปด อ๋อ
แปดกับเก้าห่างกันแค่ปีเดียว
อืม
แต่น้องสูงกว่าพี่แค่นั้นแหละ
อืมน้องสูงกว่าครับ ดูอย่างนี้นี่น้องสูงกว่านะครับ ข้างหลังก็ตะมุตะมิ
แต่ลำตัวไม่ได้เท่าพี่
ลำตัวนี่เป๊ปซี่หนากว่าเยอะครับ
หนาร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
<laughs> หนากว่าเยอะมากเลยครับ โอ้ เล่นน้ำไหมน่ะ ลงน้ำไหมครับ <laughs> โอ้ เดินคู่กันมาอย่างรอเลยนะครับนี่ ก็ที่ตรงนี้นี่เขาเรียกว่าสระการบินไทยนะครับนี่
ยกว่าลังมือแบบเอามือกันนี่
อืม
นายหุ่นยกปลากคอยระไว้ฮะนั่นหรอฮะ
ไอ้ไอ้มือชื่อครั้งนี้ ขี่เบาๆ ก็ดูดูมีเอกลักษณ์คนละอย่าง คนละอย่างครับผม
คุณอาเจียงมีชุดโลโลไหมคะ
มี
นี่ครับเยอะแยะเลยเดี๋ยวจะมีชุดเยอะแยะเลย
ใครจะใส่
พี่หนุ่ม
ได้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้
เดี๋ยวคุณแม่จะเก็บตังค์ตัดชุดให้พี่หนุ่ม
ดู ดูควานขันกับคุณตาเกตเขา ขี่ บนคอช้างนี่เขาคุยกันเรื่องอะไรนะครับ ดูสิครับ โอ้ ก็เป็น เป็นภาพหาดูยากครับ สวยงาม ครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ คุยกันเรื่องอะไรกันนี่
คุยกันเล่นๆไปคุยว่า จะลองกี่ทุ่มอีกวันนี้
โอ้
คุยกันว่าจะลองกี่ทุ่มอีกเรา
เขาบอกว่าเอ็งร้องตีห้าเด้อเราจะร้องตีสอง
โอ้หวัดเสียวมากครับ
ผมยืนกลางเลยนะครับนี่ <laughs> เอาเดินครับ โอ้เมื่อกี้เสียวครับ <laughs> เดินระหว่างกลางเมื่อกี้เสียวมากเลย <laughs> นี่ ไม่ได้นะคุณตา
ป้าก็ต้อยนึกหรอตาก็นึกโลก ป้า ป้าป้า เฮ้ยให้น้ำไม่
พวกคุณเส้นนะไม่คุณเจ๊ถูกชกมาอยู่ตรงเราอ่ะ
คุณตาคุณตา นี่
เนี่ยเนี่ยบิ๊กตัวน่ะ
นี่เสื้อขายเท่าไหร่นี่เสื้อนี่ไหมเสื้อนี่
ไม่ขายเราเสื้อนี่
เสื้อนี่ใส่แล้วช้างกลัวดีนะคุณตา
ใส่ไปตรงไหนมันตลกตรงนั้น
ตลกตรงไหน
นานาก็คล้องเราทายกลัวไหม
โอ
ก็ได้ท่าเออ้ ไปเลย
เด็กๆเขาหัวเราะดี ก็เห็นเสื้อนี่
เชื่อนี่แหละช้างกลัวดีนะ
แต่เวลาเวลามันกอดปั๊บอย่าว่ามันกอดเฉยๆเด้อ
พ่อตา
กอดปั๊บไอ้มือนี่มันจะฉีกเลยได้ฉีกไปเรื่อยๆเลย เวลาเขากอดเรานะ เห็นไหมมันถึงนี่แล้วนี่ แต่ก่อนนู้นก็อยู่อยู่อย่างนี้
ครับผม
อย่างนี้มันไปหมดเลยคนไหนกอดคนนั้นแหละแต่กอดปั๊บมันต้องพักเลยแหละ
เอ้า เมื่อไรจะลงครับ
แต่หน้าที่นั่นเราเมื่อยทางเราอะ
เมื่อหน้าไอ้ เมื่อหน้าไอ้ พอจีดี
โย
ครับผม ก็วันนี้ พามาดูสองหนุ่มเพื่อนซี ออกเดินนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ครับผมพรุ่งนี้ครับผม
ค่ะอย่าลืมชุดกวยอาเจียงด้วยค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมเอาชุดมาให้ครับ
ชุดของพลายแก้วค่ะ
สักใบครับ ครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้าง ที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ